ขอบคุณหลายๆที่ให้รักมาอุ้มชู เติมคำว่าสู้เข้าสู่หัวใจดวงนี้ ผู้หญิงตัวคนเดียวเดินเดี่ยวเหมือนญาติบ่มี ได้รู้จักคำว่าโชคดีได้มีวันนี้เพราะมีแรงใจ อยู่แทบบ่ไหว หัวใจนี้ในเมื่อวาน มืดไปทุกด้านก้าวผ่านถนนคนไร้ หากบ่เจอคนดี ป่านนี้สิเป็นจังใด ทุกๆอย่างก้าวผ่านมาได้ โดยน้ำใจงดงามที่เจอ อยู่ในใจเสมอ บ่ อยู่ในใจเสมอ บ่ ขอบคุณหมื่นครั้งบ่พอหูบ่คิดอยู่เสมอ ขีดเส้นใต้สองเส้นใต้ชื่อย้ำใจอ่านเจอ คิดถึงพระคุณเสมอ เมื่อนึกเจอชื่อนี้ในใจ ขอบคุณหลายๆที่ส่งหาคอยนำพา ตราบวันข้างหน้า จะกอดสัญญาใจไว้ เฝ้าภาวนา อย่าแปรเปลี่ยนเมื่อวันผ่านไป เก็บพระคุณเป็นต้นทุนใจ อยู่ในหัวใจเสมอ อยู่ในใจเสมอ บ่ อยู่ในใจเสมอ บ่ ขอบคุณหลายๆที่ส่งหาคอยนำพา ตราบวันข้างหน้า จะกอดสัญญาใจไว้ เฝ้าภาวนา อย่าแปรเปลี่ยนเมื่อวันผ่านไป เก็บพระคุณเป็นต้นทุนใจ อยู่ในหัวใจเสมอ คิดฮอด
ค่ะดิฉันคำปุ่นพุเรียงศรีค่ะนำทีมมาจากกาฬสินธุ์ค่ะวันนี้นะคะขอบพระคุณท่านมากที่ท่านแนะนำดิฉันนะคะถ้าไม่มีท่านโทรหาในวันนั้นก็ไม่มีฉันในวันนี้นะคะและฉันสุขภาพดีเนาะมันอยากเล่าแค่แหลกพี่น้อง ว่าไทยเนี่ยมันอยากเล่าเพราะว่ากิน กินข้าวเหนียวนะว่าแข็งแรงไหมค่ะนะคะ แต่ก่อนนะคะเดี๋ยวฉันขอขอบพระคุณท่านประธานนิหลีเนาะ แน่ละเล่าอีกเหรอโอ้ยถ้าเถียวไทยหรือเล่าให้เปียน้ำก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะคะขอขอไทยแป๊บหนึ่งเนาะ เอ่อ ขอบพระคุณท่านประธานเอกสรวิทย์สมบัติและท่านจงรักมุขวันโนนะคะดิฉันคำปุ่นพุเรียงศรีตำแหน่ง Double Diamond ค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกคนที่มาในงานนี้นะคะท่านมาถูกทิศถูกทางแล้วค่ะเพราะว่ากินชาไม่เป็นอะไรเนาะถ้าเราป่วยก็จะหายดีนะคะ จะหายได้ยังไงก็เพราะว่าคุณหมอเป็นคนตอบเองนะคะเรากินไปเรารู้นะคะดิฉันไปแนะนำพี่น้องขอเล่าย่อๆนะคะให้ทานฟรีเขายังเดินหนีเลยนะคะถ้าคนไม่ใช่ไม่ชอบก็คือไม่ชอบนะคะเราให้ฟรีเขาก็โนนะคะแต่เราก็ผ่านเลยไปแต่คนใช่เขาก็จะขอทานเลยนะคะขอกินขอเอาไปที่บ้านเลยนะคะตรงนั้นเราก็จะได้มีสะพานบุญด้วยกันนะคะ มีพี่เขาอยู่บ้านดอนยะนางนะคะพี่บรรจบนะคะเชิญท่านรู้สึกว่าท่านยังไม่เลยเคยลองชิมชวนพี่เขานึกว่าเขาจะไม่มาแต่เขาก็มาจะ ให้เขารายงานตัวก่อนนะคะยังไม่สมัครเลยค่ะแต่พี่เขาเปิดใจมาในวันนี้นะคะก็ขอส่งไมค์ต่อพี่บรรจบเลยนะคะว่าท่านมาอย่างนี้ท่านอยากสุขภาพดีหรือยังไงหรืออยากมีรายได้นะคะแม่คำปุ่นก็แค่ส่งลิงก์ส่งลิงก์ให้ท่านแต่ท่านก็เปิดใจมาวันนี้ขอบพระคุณท่านมากขอโยนไมค์ให้ทีมงานเราต่อๆทุกคนเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับกราบสวัสดีครับทุกท่านครับผมชื่อประจบภูเกิดทิมครับมาจาก ยางตลาดครับบ้านดอนยานางนะครับ ตำบลดอนสมบูรณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็ เป็นคนใหม่นะครับ ก็ ทางคุณคำปุ่น บอกว่า เออชา ชากินแล้วหายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับผมก็อยากมาลองดูใช่ไหมครับ ครับครับก็ก็ก็ขอมาลองดูนะครับครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับผมครับครับ
ส่งมาให้ต่อน้องเขาเลยนะคะว่าพี่บรรจบพูดยังไงน้องถึงมาน้องอยากได้สุขภาพดีมีรายได้น้องมาจากไหนคะน้องพูดได้ น้องบอกว่าหนูอาย <laughs> มาจากที่เดียวกันน้องบอกเจอไม่นะหนูอายหนูกลัวไม่พี่ขอรอบหน้าให้หนูลงพรีเมียมก่อนค่ะขอฟังไปก่อนนะคะโยนไม้ให้ท่านผอเลยนะคะ
ครับขอบขอบคุณพี่ขอบคุณครับ ครับกราบเรียนท่านประธานเอกเอกสรวิทย์นะครับแล้วก็ท่านรองประธานนะครับ ท่านรองประธาน จงรักสุวรรณโนนะครับทราบท่านอยู่หรือเปล่านะครับก็แนะนำตัวก่อนกันแล้วกันครับผมอภิชาติมิ่งชัยนะครับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนสิงห์สามัคคีวิทยาที่จังหวัดยโสธรนะครับแต่ว่าเกษียณราชการแล้วนะครับเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับก็เพิ่งเกษียณได้เกือบหกเดือนแล้วนะครับแป๊บเดียวที่มาวันนี้นะครับเพราะว่าคุณภาพล้วนๆนะครับ เพราะว่าได้รับ ได้ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับชาสีมานะครับ โกโก้มายาแล้วก็ กาแฟนาบีนะครับทั้งสามทหารเสือที่อย่างที่ท่านบอกนะครับหลังจากที่ได้ทานแล้วนะครับรู้สึกความพึงพอใจมากนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบขับถ่ายนะครับท่านบอกว่าเหมือนกับเอาเสียมไปขุดไปแซะออกจากลำไส้นะครับเป็นจริงๆอย่างที่ท่านพูดจริงๆครับหลังจากที่ฟังเข้าประชุมแล้วนะครับก็รู้สึกพึงพอใจมากแล้วก็ได้บอกต่อนะครับเพื่อนๆและคนที่เรารักคนที่เรารู้จักนะครับเพราะว่าเราพึงพอใจและที่ได้มาในวันนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับจากที่ผลชัดๆนะครับอย่างอย่างสำหรับตัวผมเองนะครับน้ำหนักลดไปสองกิโลนะครับหลังจากที่ทานไปตั้งแต่วันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาด้านไขมันนะครับพุงก็ยุบลงไปด้วยนะครับอันนี้เห็นผลจริงๆครับที่ได้มาในวันนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับหลังจากที่ผมเคยเป็น จะเรียกว่าฝ้าก็ได้นะครับหรือว่าขี้แมงวันนะครับซึ่งเกิดจากการที่เราดื่มน้ำนะครับดื่มน้ำอาจจะไม่สะอาดหรือยังไงก็แล้วแต่เกิดเป็นฝีเป็นฝ้าขึ้นมานะครับหลังจากที่ดื่มชาเข้าไปประมาณสิบวันนี้นะครับปรากฏว่า ขี้แมงวันแล้วก็ฝ้าตัวนั้น จะผุดขึ้นมานะครับเป็นเม็ดเม็ดดำๆขึ้นมาเลยนะครับดำๆแล้วก็หลุดออกมานะครับแล้วก็ค่อยจางไปนะครับอันนี้พึงพอใจมากนะครับก็คิดว่าก็จะรับประทานต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะทำให้เป็นธุรกิจด้วยเพราะว่าเราสามารถที่ทำ เงินได้จากตรงนี้หลังจากที่เรามีเงินเดือนประจำหรือมีบำนาญอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะครับเราสามารถที่ทำธุรกิจนี้ให้เป็นอาชีพเสริมและเป็นรายได้ที่สองได้นะครับแล้วก็อาจเป็นรายได้พาสซีฟเงินต่อไปด้วยนะครับวันนี้ก็รู้สึกยินดีมากที่ได้พบทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านผอ.มากค่ะ ดิฉันโยนไมค์ต่อเลยนะคะคุณหมอต้อมค่ะจากสวรรณเขตค่ะท่านมาไกลเลยนะคะเดี๋ยวให้ท่านว่าติดใจยังไงโดนชักชวนมาจากไหนเพราะทีมงานของท่านผอ.อภิชาติเหมือนอีกคนหนึ่งนะคะเชิญท่านเลยนะคะ ขอตบมือให้ท่านด้วยค่ะมาจากไกลเลยนะคะ
ขอบคุณครับ อ่าคุณย่า ก่อนอื่นมันก็สบายดีทุกท่านเด้อสบายดี ข้าพเจ้าสื่อบุญต้อมสุทธิวงศาเนาะจากประเทศลาวสวรรณเขตเด้อ ก็ ไม่ได้สนใจก็คิดว่าชาธรรมดา นะครับก็ฟังไปเฉยๆแล้วก็พี่คำผุนไปคุยให้ฟังนี่รู้สึกรำคาญมากๆเลยรำคาญที่สุดเลยแล้วก็จะบอกว่า ผมขอลงรถได้ไหมผมไม่อยากจะฟัง พูดอะไรก็ไม่รู้แต่ที่ไหนได้ผมเข้าไปฟังลิงก์นะครับ ลองฟังดูว่าขนลุก อ่า ผมก็จำท่านประธานไม่ได้วันนั้นไม่จะบอกว่าเอกเอกอะไรนี่แหละผมก็เข้าไปฟัง ท่านจ้างคนมาพูดหรือเปล่าฟังไปฟังไปฟังไปท่านพูดเรื่องเลือด เลือดสามส่วนในร่างกายมันคือเราเรียนรู้มาอยู่แล้วใช่ไหมครับเรารู้อยู่แล้วร่างกายของเรานี่คือเลือดเป็นสิ่งสำคัญแต่ไม่เคยพูดไม่เคยสื่อสารทั้งทั้งที่เป็นหมอมาก็จาก สองพันแปด มาถึงปัจจุบัน สองพัน สองพัน เท่าไหร่วันที่ห้ากี่ปีครับ สิบเจ็ดปีก็ไม่เคยไม่เคยได้สื่อสารคำพูดว่าเลือดสามส่วนในร่างกายให้สาธารณชนฟังก็มีแต่บอกว่าในร่างกายของเรามีเลือดเท่านั้น ฉะนั้นก็การสื่อสารนี่ง่ายมากๆปรบมือดังๆให้ท่านประธานหน่อยครับก็จากวันนั้นมาก็ฟังมาตลอดงึดมากๆมีคนเข้าไปฟังตอนตีสี่ครึ่งตั้งว่าสองร้อยสามร้อยคนอะไรวะ อะไรวะไม่เคยคิดไม่เคยฝัน อย่างที่อื่นก็ว่าโด่งดังไปแล้วก็ไม่ได้ว่าไม่ได้เคยทำอย่างอื่นนะอย่างอื่นก็ทำมาก็มีบ้าง ครับตั้งเจ็ดสิบร้อยสองร้อยก็จริงแต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดนี้ลุกขึ้นมาทำไมตีสี่อ่ะตีสี่ครึ่งอ่ะงึดมากก็เลยมาฟังวันนี้ดูว่าจะเอาชาที่คนต้องดื่มอยู่แล้วไหนๆก็จะดื่มน้ำอยู่แล้วดื่มน้ำชาแล้วสุขภาพดีขึ้นซึ่งเห็นหลายๆคนที่ดีขึ้นแบบนี้หมอต้อมเองขอเป็นส่วนหนึ่งในการจะดื่มน้ำให้ดีที่สุดคือชาสีมาครับ ผู้เปิดโอกาสคือท่านผอ.อภิชาติครับ ขอบคุณไหม
ค่ะ ขอโยนไมค์ให้สายทาง กาฬสินธุ์ต่อหมอป่องนะคะ ทีมเรามาอีกหมอป่องคุยเลยค่ะติดใจชาเรายังไงคะ
ขอบพระคุณที่ให้โอกาสหมอปองอีกรอบนะคะและรอบต่อๆไปอีกนะคะที่บ่ลืมหมอปองกราบเรียนท่านประธานเอกสรวิทย์ศิลวิทย์สมบัติและท่านรองจงรักมุขวันโนนะคะวันนี้ หมอปองมีความภูมิใจมากมาย ที่ ที่มังกร อีสานท่านหัวหน้าจินตลา ได้จัด ดี เอ็น เอฟ ขึ้น และจะจัดตลอดไปนะคะ มือนี้หมอปอง มีแรงศรัทธาอย่างมากมายออกเป็นบ้าไปหาสาธิตบ่ว่ากลางเว้นกลางคืนออกอย่างเดียวไปขอสาธิตได้จักนาทีก็พอใจมันมีความสุขอย่างมากมายเลยจ้า อยากให้คนทั้งโลกรู้ว่าการได้กินชาสีมาบวกสามทหารเสือ เข้าปากไปแล้วมันจะเศร้าสวงวางสำใดพ่อแม่พี่น้องขอเสียงนะจ้า จริงว่าจริงจ้าจริงว่าจริงขอเสียงหน่อยค่ะ อยากให้คนทั้งโลกในโลกใบนี้รู้ว่า เอฟ เอ็ม ซี ของท่านประธานเอกสรวิทย์ สิปกคลุมไปในมุมมุมทุกมุมโลก ของประเทศทั่วโลก ในโลกนี้ให้พ่อแม่พี่น้องได้ดื่มได้กินได้ใส่ แล้วก็จะเศร้าสวงว่าแล้วก็จะไม่เป็นอีหยังอีหยังแล้วก็จะไม่เป็นอะไรอะไร ในโลกในต่อไปนี้จะมีทุกท่านจะมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็จะว่าป่วยก็เป็นถ้าจะตายถ้าแต่เอาไปจี้นั่นก็คือชีวิตแต่ อุบัติเหตุตายกับเท่าตายนั่นไม่พ่อแม่พี่น้องจ้า จริงไหมจริงจ้า จริงไหมจริงขอเสียงหน่อยจ้า อยากให้คนทั้งโลกรู้ ว่าหมอปอง มีแรงศรัทธากับ เอฟ เอ็ม ซี ชาซีมาพวกสามทหารเสือจริงอย่างไร ตลอดไป และจะไม่มีวันเปลี่ยนใจ จะขอแรงศรัทธา จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ขอเอาหัวเป็นประกันจ้าถ้าไปสาธิตใส่นี่ หมอปองจะบอกเลยว่า แต่สิตายก็ยังกล้าตายอยู่พ่อแม่พี่น้องขอให้กินข้าวปากจะข้ามแม่ได้บ่พ่อแม่พี่น้อง เอาข้าวปากที่มันสิเศร้าสวงมาเลย ถ้าเป็นอีหยังมิตรว่า ตามหมอนัชกรตามหมอนัชกร อยากลอยเอาไปกิน ถ้าไปกินแล้วนี่สิถามหาหมอปองแค่จ้า จะถามหาตลอดไป ขอบคุณมากมายค่ะ สำหรับวันนี้จ้าสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ คนเก่านะกลับมาใหม่ค่ะ ขอบคุณท่านประธานเอกวรวิทย์สุวิจิตราและก็ท่าน กราช นะคะที่ให้โอกาสกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะจากสุขภาพที่ ย่ำแย่ก็ดีขึ้นนะคะ เดินเหินก็สบายนะคะแล้วเราก็บอกต่อนะคะแต่ว่า ยังภูมิใจกับหมอป่องนะคะที่เดินตลอดและไม่เคยหยุดนะคะทุกลมหายใจหมอป่องจะมีชาสีมาแล้วก็กาแฟนาบีแล้วก็ สิ่งต่างๆที่ที่ที่เอามานั่นน่ะมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อชีวิตของมนุษย์เรานะคะทุกคนตอบรับค่ะดิฉันก็ภูมิใจด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเอ่อเรียนท่านประธานนะครับวันนี้พอดีเป็นคนใหม่มานะครับก็ มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ก็ ก็มีความภูมิใจที่ได้มานะครับมีความยินดีที่ได้มาร่วมงานครับ ได้ได้ได้เคยลองผลิตภัณฑ์แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจครับอยาก ก็อยากลองต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับท่านประธานเอกสรวิทย์ ศิลวิทย์สมบัติ ท่านรองประธานและผู้นำทุกท่านครับในผู้นำพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านในชาว เอส เอ็ม ซี กันทุกท่านนะครับ ผมขอความความรู้สึก ที่ได้ดื่มชานะครับเพราะว่าแต่ก่อนนะผมก็แบบว่าท้องไส้ไม่ค่อยดี มีตอนเย็นตอนค่ำนี่ ทานเหล้าดื่มกิน พวกกินเหล้ากินอะไรนี่เมาประจำตอนค่ำตอนกลางคืนเนี่ย ทีนี้ อ่าภรรยาก็เปิดเปิดฟังไอ้ ในในในประชุมออนไลน์ใช่ไหมครับท่าน ทีนี้ผมก็แอบฟังเออแล้วก็มี แบบว่ามีคน คนเจ็บคนเจ็บนั่นเจ็บนี่ออกมาคุยออกมาแสดง แสดงสรรพคุณของชา ทีนี้ผมก็ฟังเออแล้วทีนี้ท่านคุณภรรยาก็เลยเออเอาให้ผมชิม ให้ผมดื่มพอดีตอนเช้ามาเออมันก็สดชื่นดีแล้วเวลาเข้าห้องน้ำขับถ่าย มันก็ดี ทีนี้เออมันสรรพคุณ กาแฟ มายา โกโก้ กาแฟนาดีโกโก้มายาชาสีมาถูกต้องไหมครับสามกษัตริย์เดี๋ยวคราวหน้าต้องไปท่องมา <laughs> สามทหารเสือครับ <laughs> ครับ ครับผมเเราทุกทั่วทุกภาคได้มารู้จักกันเราภูมิใจยิ้มได้หัวเราะได้ได้รู้จักกันทุกภาคเราอยากนำชาสีมาของเราเข้าสู่ทั่วทุกภาคและทุกภาคแล้วก็ทำให้ ทุกภาคทุกที่นี้เราก็ ต่อไปเราน่าจะมุ่งเข้าสู่ซอฟต์พาวเวอร์ครับท่านประธานครับ เอ่อต้องครับก็ขอบคุณนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ท่านประธานเอกโทรวิทย์สุริสมบัตินะคะท่านรองจงรักมุขวโน ดิฉันสุวรรณรัศมีบุญเริ่ม ตำแหน่งไดมอนด์นะคะ วันนี้ก็มาช่วยงานอาจารย์กิตราชวรรณโอเคนะคะทีมงานของเรานะคะว่าที่คาวไดมอนด์นะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราก็สุดยอดเลยค่ะ ยกตัวอย่าง สำหรับตัวกุ้งนะคะก็คือเกี่ยวกับพวกลำไส้ไม่ค่อยดี กินทานมาประมาณ เจ็ดเดือนแล้วค่ะแล้วทีนี้ คุณคุณหมอของเจ้าก็เป็นคนแนะนำนะคะโอ้ ข่อยบ่เชื่อดอกข่อยก็ต้องซื้อทดลอง ยังไม่เปิดใจนะคะทีนี้ก็ มาทดลองเปิดจงเปิดใจเลย สั่งไปเลยหนึ่งพรีเมียมนะคะรายการแรกก็คือ กาแฟหนึ่งโกโก้หนึ่ง เอาชาเอาชาของเราชงนะคะไม่ใช่เอาน้ำร้อนธรรมดาชงนะคะไม่งั้นเขาจะไม่เรียกว่าสามทหารเสือนะคะถ้าไม่เอาชาไม่เอาชาชงนะคะก็เรียกแค่สองทหารเสือนะคะแล้วทีนี้ของกุ้งนะคะในเคสของกุ้งก็คือ ปวดท้อง ลำไส้ไม่ค่อยดีลำไส้ของเรามีอยู่ประมาณเก้าเมตรนะคะความยาวของเขาแล้วก็มีสามส่วนสี่จะเป็นเลือดนะคะอีกหนึ่งอีกหนึ่งส่วนก็จะเป็น กระดูกเกี่ยวเกี่ยวคอนะคะบัดที่นี่เวลากุ้งกินเข้าไปรายการแรกมือแรกที่ของสินค้ามากุ้งก็กินไปเลยอย่างละหนึ่งซอง กินตอนเช้าตอนเย็นมารู้ผลเลยค่ะสี่ห้ารอบไม่แสบตุ๊ดนะคะคุณภาพของเราของชากาแฟโกโก้มายานะคะมีสรรพคุณที่ดีมากเลยค่ะ มีสาร อี จี ซี จี แล้วก็โคลิพินอลคาเทซินนะคะอยู่ในใบเดียวกันนะคะในชาของเรา แล้วก็ก็โกโก้มายามี ยี่สิบหก in one นะคะช่วยในการขับถ่ายล้างเมือกล้างไส้ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างสายยางที่เราเปิดทุกวัน มันจะเป็นเมือกเป็นอะไรนะคะ โกโก้ของเรา ถ้าถ้าไม่ทานโกโก้ของเรานะคะ จอบเสียมเท่านั้นนะคะแต่ถ้าทานโกโก้ของเราก็คือรถแมคโครไปตักเด้อค่ะ คุณสมบัติของเราก็คือช่วยในการล้างเมือกล้างลำไส้ของเรานะคะโกโก้ของเรา กาแฟของเรามีสามสิบหก in one แล้วก็ นาบีพัทของเราผักนะคะสี่สิบ in one นะคะคุณสมบัติก็ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ขอขึ้นไมค์ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตอนท้ายนะคะก่อนจะลงเวทีขอ เราจะ ช่วยกัน รหัสซิลนะคะ มาข้างหน้ามาข้างหน้าค่ะ รหัสซิลส่งไมค์ให้ให้หลานหลานทีมดีกว่าว่าเก่งขนาดไหน อ๋อ
เอาโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะช่วยกันนะครับ หนึ่งสองสามปวดข้อปวดเข่า ปวดหัวปวดตัวไมเกรนความดันเบาหวาน ภูมิแพ้ เงินนิ้วล็อกอัมพฤกษ์ไซนัสลดภูมิลดทุก
ลดอ้วนผู้หญิงจะไม่หยุดรวยเพราะคนสวยต้องใช้สตังค์ เชิบเชิบ เจิบเชิบมาขาบเกิบเข้าป่าหมักนักผู้หญิงแลนไหลอ่ะผู้ชายแลนลัดหมาแลนเขาวัดเลยบ่ได้ใส่เกิบเชิบเชิบรักนะจุบจุบสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ส่งไมค์วิทยากรเลยนะคะ
ค่ะ ขอขอบคุณนะคะทีม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงค่ะท่านประธานกำลังถ่ายรูปอยู
เดี๋ยวขอถ่ายรูปร่วมกับท่านประธาน่ ก่อนนะคะ
อย่าเพิ่งลงนะคะเรียนเชิญท่านประธานถ่ายรูปหล่อๆสวยๆค่ะ
ค่ะเชิญถ่ายรูปร่วมกับท่านประธานค่ะ
บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวเกลือ
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กา
ขอบคุณค่ะ
ฬสินธุ์
ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสาคร
พี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
นับว่าเป็นบุญของน้องมาพบที่พิทักษ์น้องก่อน
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสา